ยินดีต้อนรับสู่ Financial Market Insights for Traders ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์แนวโน้มทางการเงินที่สำคัญที่สุดความเคลื่อนไหวของตลาดและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อโลกในปัจจุบันฉันชื่อโซเฟียและวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดอย่างหนึ่งในเศรษฐกิจโลกนั่นก็คือ น้ำมัน ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า น้ำมันดิบยังคงเป็นประเด็นสำคัญในการอภิปรายนโยบายพลับงองานกลยุทธ์การลงทุนและการเคลื่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์คำถามสำคัญสำหรับผู้ค้านักลงทุนและผู้กำหนดนโยบายก็คือราคาของน้ำมันจะยังคงเพิ่มขึ้นคงที่หรือลดลงในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานหมุนเวียน มาวิเคราะห์กันก่อนว่าราคาน้ำมันในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างไรผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์อะไรสำหรับปีนี้และปีต่อๆไปและปัจจัยสำคัญใดบ้างที่จะกำหนดการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ผลการดำเนินงานของตลาดน้ำมันในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีแห่งความผันผวนและข้อจำกัดด้านอุปทาน ก่อนจะมองไปข้างหน้าสิ่งสำคัญคือการประเมินว่าน้ำมันจะเป็นอย่างไรในปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากข้อมูลดังกล่าวให้บริบทที่สำคัญสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อปีที่แล้วราคาน้ำมันดิบผันผวนอย่างมากซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายประการร่วมกันได้แก่ข้อจำกัดด้านอุปทานความไม่มั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์และอุปสงค์ทั่วโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เรื่องราวที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งคือการลดอุปทานของกลุ่ม โอเปก องค์กรของประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และพันธมิตรรวมถึงรัสเซียได้ดำเนินการโดยเจตนาเพื่อจำกัดการผลิตน้ำมันโดยมุ่งหวังที่จะรักษาราคาให้สูงขึ้นแม้จะมีข้อกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ทั่วโลกที่ชะลอตัวลงการดำเนินการดังกล่าวทำให้อุปทานตึงตัวและสนับสนุนความยืดหยุ่นของราคาตลอดทั้งปี ในขณะเดียวกันความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นความตึงเครียดในตะวันออกกลางทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยมีการโจมตีเส้นทางเดินเรือในทะเลแดงเมื่อไม่นานนี้ส่งผลให้ห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงักมากขึ้นในขณะเดียวกันสงครามที่ยังคงดำเนินอยู่ในยูเครนยังคงส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงานโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันของรัสเซียจากชาติตะวันตกและการตอบโต้การเปลี่ยนเส้นทางการส่งน้ำมันดิบของรัสเซียไปยังตลาดในเอเชีย ในสหรัฐการผลิตน้ำมันจากหินน้ำมันยังคงแข็งแกร่งแต่ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยข้อจำกัดด้านอุปทานทั่วโลกได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจยังส่งผลกระทบต่ออุปสงค์โดยเฉพาะในจีนและยุโรปซึ่งเงินเฟ้อและนโยบายของธนาคารกลางทำให้เกิดช่วงที่การบริโภคลดลง เมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ น้ำมันดิบเบรนท์ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในขณะที่น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอย่างไรก็ตามด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจใหม่และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่แนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีความไม่แน่นอน การคาดการณ์ราคาน้ำมันในปี สองพั พันยี่สิบห้า ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าอย่างไร การคาดการณ์ราคาน้ำมันในปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์และการตัดสินใจด้านอุปทานของกลุ่ม โอ พี อี ซี Goldman Sachs คาดว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะซื้อขายระหว่าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปีนี้ โดยอ้างถึงความต้องการที่ต่อเนื่องและข้อจำกัดด้านอุปทานที่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความขัดแย้งที่ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคการผลิตน้ำมันที่สำคัญ เจ พี Morgan มีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นโดยแนะนำว่าราคาอาจไปถึง หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหากความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงมีอยู่และการผลิตยังจำกัด สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ ไอ อี เอ มีท่าทีที่พอประมาณมากขึ้นโดยคาดการณ์ราคาเฉลี่ยที่ แปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลโดยถือว่าอุปทานคงที่จากผู้ผลิตที่ไม่ใช่โอเปกและความต้องการคงที่ โอเปกยังคงมองในแง่ดีเกี่ยวกับความต้องการโดยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทั่วโลก และสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐ อี ไอ เอ คาดการณ์ความผันผวนระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขึ้นอยู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจนโยบายของธนาคารกลางและการเปลี่ยนแปลงของตลาดพลังงาน ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันราคาน้ำมันในปี สองพันยี่สิบห้า อะไรจะเป็นตัวกำหนดว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงเกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือทรงตัวที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ดอลลาร์ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อราคาน้ำมันมีดังนี้ ประการแรกนโยบายการผลิตของ โอ พี อี ซี ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญหาก โอ เปก ยังคงจำกัดการผลิตราคาอาจพุ่งสูงขึ้นอย่างไรก็ตามหาก โอ เปก ตัดสินใจเพิ่มการผลิตเพื่อสร้างรายได้ที่สูงขึ้นราคาอาจทรงตัวหรือลดลงก็ได้ ประการที่สองการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกจะมีบทบาทสำคัญหากสหรัฐอเมริกาจีนและยุโรปเติบโตอย่างแข็งแกร่งการบริโภคน้ำมันอาจเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามหากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวหรือเข้าสู่ภาวะถดถอยความต้องการอาจอ่อนตัวลงส่งผลให้ราคาลดลง ประการที่สามความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญสงครามที่ยังคงดำเนินอยู่ในยูเครนการทวีความรุนแรงขึ้นในตะวันออกกลางที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานในทะเลแดงทำให้เกิดความไม่แน่นอนมากขึ้นหากความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้นห่วงโซ่อุปทานอาจตึงตัวมากขึ้นส่งผลให้ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ประการที่สี่การผลิตน้ำมันหินดินดานของสหรัฐจะถูกเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดหากผู้ผลิตในสหรัฐเพิ่มปริมาณการผลิตพวกเขาอาจชดเชยการลดการผลิตของโอเปกบางส่วนได้ซึ่งช่วยควบคุมราคาอย่างไรก็ตามต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นและการขาดแคลนแรงงานอาจจำกัดความพยายามในการขยายตัว จากนั้นก็มีนโยบายการเงินการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลต่อความต้องการน้ำมันหากธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยในกลางปี สองพันยี่สิบห้า กิจกรรมทางเศรษฐกิจอาจเร่งตัวขึ้นส่งผลให้ราคาน้ำมันสูงขึ้น แต่หากอัตราดอกเบี้ยยังคงสูงเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อการบริโภคพลังงานอาจชะลอตัวลงซึ่งส่งผลกระทบต่อความต้องการ สุดท้ายการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานยังคงปรับเปลี่ยนความต้องการน้ำมันในระยะยาวต่อไปรัฐบาลทั่วโลกกำลังลงทุนอย่างหนักในพลังงานหมุนเวียนยานยนต์ไฟฟ้า อี วี และโครงการความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างไรก็ตามความต้องการน้ำมันในประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงแข็งแกร่งทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันดิบจะยังคงมีบทบาทสำคัญในส่วนผสมของพลังงานทั่วโลก สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นสำหรับราคาน้ำมันในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อต่อไป เราลองมาทำแผนที่สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นของราคาน้ำมันดิบในปี สองพันยี่สิบห้า กัน สาม สถานการณ์ ในสถานการณ์ขาขึ้นราคาน้ำมันจะสูงกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากโอเปกขยายหรือเพิ่มการลดการผลิตความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทวีความรุนแรงมากขึ้นและการเติบโตทางเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งการขยายตัวที่จำกัดของการผลิตหินน้ำมันของสหรัฐและความต้องการพลังงานทั่วโลกที่ต่อเนื่องอาจส่งผลให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในสถานการณ์ปานกลางราคาน้ำมันจะทรงตัวที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในสถานการณ์นี้เราจะเห็นตลาดที่สมดุลโดยที่ โอ พี อี ซี บริหารจัดการอุปทานได้อย่างมีประสิทธิภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจยังคงมั่นคงและผลผลิตหินน้ำมันของสหรัฐช่วยควบคุมราคาแม้ว่าการนำพลังงานหมุนเวียนมาใช้จะยังคงดำเนินต่อไปแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความต้องการในขณะนี้ในสถานการณ์ขาลงราคาน้ำมันจะตกลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญโอเปกเพิ่มการผลิตเกินความคาดหมายและการนำพลังงานทางเลือกมาใช้เพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้นอกจากนี้การใช้พลังงานที่ลดลงเนื่องจากการปรับปรุงประสิทธิภาพอาจจำกัดความต้องการ ผู้ค้าจะนำทางตลาดน้ำมันได้อย่างไรในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับผู้ค้าที่ต้องการใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมัน ซี เอฟ ดี สัญญาส่วนต่างของน้ำมันเป็นช่องทางในการซื้อขายความผันผวนของราคาโดยไม่ต้องถือครองน้ำมันดิบจริง แพลตฟอร์มเช่น Crystal Ball Market dot com มอบการซื้อขายแบบ Leverage โอกาสในการขายช็อตและการเข้าถึงตลาดแบบเรียลไทม์ทำให้การซื้อขายน้ำมันในสภาวะขาขึ้นและขาลงทำได้ง่ายขึ้น ความคิดเห็นสุดท้าย น้ำมันจะมุ่งหน้าไปทางไหนในปี สองพันยี่สิบห้า และหลังจากนั้น ตลาดน้ำมันยังคงมีความคล่องตัวสูง โดยได้รับอิทธิพลจากทุกอย่างตั้งแต่นโยบายของโอเปกไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนคาดการณ์ว่าราคาอาจทะลุ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ มองว่าแนวโน้มจะสมดุลมากขึ้น โดยราคาจะคงที่ในช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สำหรับผู้ค้าและนักลงทุนการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งสำคัญ และสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อขาย ซี เอฟ ดี ของน้ำมันแพลตฟอร์มเช่น Crystal Ball Market dot com นำเสนอเครื่องมือที่จำเป็นในการนำทางตลาดที่เคลื่อนไหวรวดเร็วนี้ แค่นี้ก่อนสำหรับตอนของวันนี้หากคุณชื่นชอบการสนทนานี้อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเขียนรีวิวและแชร์พอดแคสต์นี้กับนักลงทุนและผู้ติดตามตลาดพลังงานด้วยกันจนกว่าจะพบกันใหม่ติดตามข่าวสารติดตามความคืบหน้าและติดตามแผนภูมิราคาน้ำมันต่อไป